สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องฟ้าใสพระสวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่องฟ้าใสพระสวย EP ที่ 17 นะคะพี่ๆ เบอร์โทรของน้องนะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆ ถ้าหากพี่ๆไม่สะดวกโทรสามารถแอดไลน์น้องเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าหากกดแล้วค้นหาแล้วไม่ขึ้นพี่ๆสามารถสแกน QR code ที่อยู่ด้านบนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะช่องของน้องนะคะก็มาในราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 350 บาททุกรายการนะคะ วันนี้มีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 28 รายการนะคะ 28 รายการของเราวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นมาฝากพี่ๆด้วยนะคะ 1 องค์ 350 บาทนะคะพี่ๆ หากพี่ๆไม่สะดวกโอนสามารถแจ้งน้องเก็บเงินปลายทางได้เลยน้องมีบริการคอยให้พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ไม่สะดวกโอนสามารถเก็บเงินปลายทางได้โดยที่น้องไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะคะพี่ๆไม่บวกเพิ่ม จัดส่งให้ฟรี รอรับของที่หน้าบ้านพร้อมกับชำระให้กับพนักงานไปรษณีย์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องมีราคาเหมามาแบ่งให้พี่ๆด้วยนะคะ ทั้งหมด 28 รายการน้องเหมาอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะพี่ๆหากท่านใดสนใจอยากจะเหมายก EP นะคะ สามารถโทรเข้ามาสายด่วนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062-4455000 นะคะ พี่ๆท่านใดต้องการจะปิดรายการที่เท่าไหร่สามารถแจ้งหมายเลขกับน้องพร้อมกับบอกว่ามาจาก EP ที่ 17 ฟ้าใสพระสวย เพื่อเป็นการที่จะไม่เสียเวลานะคะพี่ๆเรามารับชมกันที่องค์ที่ 1 กันเลยนะคะ องค์ที่ 1 ของเรานะคะพี่ๆจะเป็นพระกุเนื้อชินนะคะพี่ๆเนื้อชินเงินนะคะ น้องไม่ทราบว่ากรุนี้ที่ไหนนะคะพี่ๆไม่ทราบที่นะคะ องค์ใหญ่ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ แบ่งปันให้ฟรีค่ะ จะส่งฟรีนะคะพี่ๆไม่มีเก็บไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆหากไม่สะดวกโอนสามารถแจ้งน้องเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 1 EP ที่ 17 นะคะ ไปต่อที่รายการที่ 2 นะคะพี่ๆรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ จะเป็นเหรียญเสมา 8 รอบหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆปี 2518 นะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เนื้อทองแดงรมดำลงยาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ 350 บาทกันเลยนะคะพี่ๆรายการที่2นะคะ ไปต่อที่รายการที่3นะคะ รายการที่3จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่350 บาทเช่นกันนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3ของ EP ที่17นะคะพี่ๆ EP ที่17นะคะ อยู่ที่350 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะพิเศษจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเป็นหมายเลขที่เท่าไหร่รายการที่เท่าไหร่สามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นพระปิดตารายการที่3อยู่ที่350 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้ยังอยู่ที่ราคาเดิมนะคะ350จัดส่งให้ฟรีนะคะ หากใครต้องการปิดเหรียญนี้นะคะพี่ๆแจ้งน้องรายการที่4 EP ที่17นะคะยังมีคราบเก่าๆเดิมๆอยู่เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันพิเศษเลยนะคะ350 บาทนะคะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้สภาพเก่าสมบูรณ์นะคะ ไปต่อที่รายการที่5นะคะ รายการที่5จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อยิ้มนะคะหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวจะเป็นเนื้อผงคุกลักนะคะพี่ๆองค์นี้อยู่ที่350 บาทเช่นกันนะคะจะเป็นรายการที่5นะคะรายการที่5 EP ที่17นะคะ สวยงามเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสภาพสมบูรณ์นะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่5ของเรานะคะราคาอยู่ที่350 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่6นะคะพี่ๆรายการที่6นะคะจะเป็นพระพิฆเนศเนื้อชินเงินนะคะพี่ๆพระพิฆเนศไม่ทราบที่นะคะ เนื้อจะออกสีเงินๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพร้อมคราบเก่าๆกุเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาเดิมค่ะ350 บาทพี่ๆท่านใดสนใจทักข้อความได้เลยนะคะ หรือจะโทรหาน้องสายตรงได้เลยนะคะที่เบอร์ 062-4455000 นะคะไปต่อที่รายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่ๆขาปี2497นะคะของจังหวัดภูเก็ตนะคะเหรียญนี้นะคะแบ่งปันอยู่ที่350 บาทนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะเนื้อหาคมชัดนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่350บาทนะคะ ถ้าหากว่าน้องไปไวพี่ๆสามารถทักไลน์เข้ามาเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8 EP ที่17นะคะ จะเป็นพระปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื้อผงใบลานวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พี่ๆด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ราคาเหมือนเดิมค่ะ350บาทนะคะ พี่ๆค่ะ น้องแบ่งปันให้ราคาเบาๆนะคะ350บาทพร้อมบริการจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้ใต้ฐานนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่350บาทนะคะ เป็นรายการที่8ค่ะ ไปต่อที่รายการที่9นะคะ รายการที่9จะเป็นพระซุ้มกอกู่ทุ่งเศรษฐีนะคะ กำแพงเพชรนะคะ ราคาอยู่ที่350บาทเช่นกันนะคะ พี่ๆ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพเก่าๆเดิมๆสมบูรณ์นะคะพี่ๆ พระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชรนะคะ พิมพ์มีกระหนกนะคะ พี่ๆค่ะ ราคาอยู่ที่350บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเดิมๆสวยๆนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบแบบนี้นะคะ ลงรักปิดทองสวยๆเลยนะคะ พี่ๆ ราคาเดิมนะคะอยู่ที่350บาทนะคะ ราคาเดิม350บาทค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะ รายการที่11จะเป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ขีดไก่นะคะ พิมพ์ขีดไก่วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ องค์นี้ราคาเดิม350บาทจะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11ของ EP ที่17นะคะ ไปต่อที่รายการที่12นะคะ รายการที่12จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่350บาทนะคะ ด้านข้างค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ ปี2410นะคะ หลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ราคาเดิมค่ะ350นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจแจ้งได้เลยนะคะ ว่าเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่12 EP ที่17นะคะ ไปต่อที่รายการที่13นะคะ รายการที่20 ขออภัยค่ะ รายการที่13 เป็นเหรียญ25ศตวรรษ ปี 2500 นะคะ ปี 2500 ราคาอยู่ที่350บาทนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สภาพเก่าๆเดิมๆนะคะ พี่ๆค่ะ แบบนี้เลย สวยงามนะคะ 350 บาทค่ะ ไปต่อที่รายการที่14นะคะ รายการที่14จะเป็นพระเหรียญ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อ คล้ายๆเนื้อเงินนะคะพี่ๆน้องไม่แน่ใจนะคะปี2518นะคะราคาเดิมค่ะ350บาทค่ะ พี่ๆท่านใดแจ้งน้องเก็บเงินปลายทางรบกวนรับสินค้าน้องด้วยนะคะไม่ตีกลับสินค้านะคะพี่ๆขาน้องจัดส่งให้ฟรีแล้วนะคะราคาแบ่งปันเบาๆ350บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่15นะคะรายการที่15จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมปี2484นะคะองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆจะมีคราบเก่าๆเดิมๆตามร่องตัวหนังสือนะคะพี่ๆขา เหรียญด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะราคาอยู่ที่350บาทเลยนะคะ ไปต่อที่รายการที่16นะคะรายการที่16จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาลายธงชาตินะคะพี่ๆหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะพี่ๆขา ด้านข้างนะคะด้านหน้านะคะจะลงยา3สีแบบนี้เป็นลายธงชาตินะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์รายการที่16ราคาแบ่งปัน350บาทจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะ ไปต่อที่รายการที่17นะคะรายการที่17จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้แบ่งปันพิเศษ350บาทจะส่งให้ฟรีนะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆไปต่อที่รายการที่18นะคะรายการที่18จะเป็นพระหมากทุยนะคะหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหารนะคะพี่ๆหมากทุยนะคะเก่าๆเดิมๆ350บาทนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะราคาอยู่ที่350บาทนะคะหมากทุยไปต่อที่รายการที่19นะคะรายการที่19จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักดำและก็แดงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสภาพเก่าๆเดิมๆสมบูรณ์อยู่เลยนะคะราคาอยู่ที่350บาทเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะองค์นี้นะคะถ้าหากใครต้องการสนใจนะคะต้องการปิดนะคะโทรสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0624455000 นะคะไปต่อกันรายการที่20นะคะ รายการที่20น้องไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นกลุ่ไหนนะคะพี่ๆแต่องค์นะคะเป็นทองสว่างแบบนี้เลยนะคะสีทองอร่ามแบบนี้เลยนะคะไม่แน่ใจว่ากรุจากไหนนะคะพี่ๆจะเป็นรายการที่20นะคะราคาอยู่ที่350บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่21นะคะรายการที่21เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะปี2517นะคะพี่ๆ ขออภัยค่ะ ปี 2515 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ด้านข้างนะคะ ราคาเดิมค่ะ 350 บาท พี่ๆไว้กันหน่อยเลยนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงปู่สุข พิมพ์รัศมีประภามณฑลนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่า ราคานี้อยู่ที่ 350 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ หากน้องไปไวพี่ๆยังดูไม่ชัดเจนสามารถแอดไลน์เพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆขาราคาเดิมนะคะ 350 บาทนะคะ ด้านข้างค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ ปี 2519 นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 350 บาทเช่นเคยนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆราคาเดิมนะคะ 350 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสายด่วนได้เลยนะคะ ราคาเดิมนะคะ 350 บาทนะคะ เหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ พี่ๆขาองค์นี้จะมาในรูปแบบยืนนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆที่ระลึกวัดนางเหลียวนะคะ ปี 2514 นะคะ พร้อมจับขอบแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสามารถเอาไปแล้วก็แขวนได้เลยนะคะ พี่ๆจับขอบเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ราคานะคะ 350 บาทจ้า ไปต่อกันที่รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 จะเป็นเหรียญหลวงปู่สอนนะคะ วัดเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ สวยงามอร่ามมากเลยนะคะ ราคาเดิมนะคะ 350 บาท พี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะ พี่ๆปี 2483 นะคะ เนื้อกระไหลเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อปานรุ่นแรกนะคะ พี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือยันคมชัดนะคะ ด้านข้างค่ะพี่ๆขาจะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะ พี่ๆสนใจพี่ๆท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 350 บาท และก็ไปต่อกันที่รายการสุดท้ายนะคะ พี่ๆค่ะรายการสุดท้ายจะเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจตะกรุดดอกนี้นะคะ น้องแบ่งราคาพิเศษ 350 บาทนะคะ พี่ๆสามารถพกติดตัวหรือจะนำไปเป็นของฝากก็ได้นะคะ ดอกนี้รับรองว่าสวยแล้วก็คุ้มแน่นอนนะคะ พี่ๆค่ะ 350 บาทนะคะ 350 บาท จะส่งให้ฟรีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ให้พี่ๆนะคะรับชมพระครบแล้วนะคะทั้งหมด 28 รายการหากพี่ๆท่านใดสนใจต้องการที่จะเหมายก EP นะคะน้องก็มีราคาแบ่งปันอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะพี่ๆหากท่านใดที่ต้องการปิดเป็นองค์ปิดเป็นรายการนะคะสามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้ก่อนนะคะว่ายังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวน้องจะเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆขาวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ